ค่า pH ที่เหมาะสมสำหรับกาแฟควรอยู่ที่เท่าไหร่ ค่า pH นะคะเป็นค่าที่แสดงความเป็นกรดเบสนะคะ โดยค่า pH เนี่ยจะอยู่ในช่วง 1-14 ถ้าค่า pH นะคะที่น้อยกว่า 7 จะมีฤทธิ์เป็นกรด และถ้าค่า pH นะคะที่มากกว่า 7 จะมีฤทธิ์เป็นเบสหรือด่างนะคะ โดยปกติแล้วค่า pH นะคะของกาแฟที่ผ่านการชงแล้วเนี่ยจะอยู่ในช่วง 4-7 ขึ้นอยู่กับชนิดของกาแฟนะคะ ส่วนน้ำนะคะที่นำมาชงกาแฟเนี่ยก็ควรที่จะมีค่า pH นะคะประมาณ 7 นั่นเองนะคะ หรือบวกลบได้เล็กน้อย เพื่อไม่ให้รสชาติของกาแฟนะคะ ถูกผลกระทบจากความเป็นกรดหรือด่างของน้ำนั่นเองนะคะ ถ้าใครฟังคลิปนี้นะคะ อยากที่จะแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนให้พี่ให้น้องนะคะ ที่กำลังเปิดร้านทำกาแฟนะคะ หรือว่ามีธุรกิจทำกาแฟเนี่ยก็สามารถที่จะแชร์คลิปนี้ได้นะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่สอบถามนะคะว่าที่บ้านเนี่ยก็เปิดร้านกาแฟเหมือนกัน แต่ว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีเครื่องกรองนะคะ ที่สามารถที่จะตั้งค่าพวก TDS ได้นะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษากับเราได้นะคะ ที่ Dr.Green เลยนะคะ